ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำอาหารค่ะ เมนูก็คือ หมูตุ๋นซีอิ๊วค่ะ ไปดูกันนะคะว่า วิธีการทำยังไงและออกมาจะน่ากินแค่ไหนนะคะ ก่อนจะไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ หมูสามชั้นเอามาต้มเพื่อดับกลิ่นคาว กลิ่นคาวค่ะ ต้มประมาณสิบนาทีค่ะ นี่ มันฝุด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 แล้วนะคะเนี่ย อันนี้วิธีการปรุงน้ำซุปนะคะ สามช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วสามช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะ
น้ำตาล
หืม กลิ่นเค็มขึ้นเลย
น้ำตาลช้อนเดียวก็พอ
อ่า น้ำตาลช้อนเดียว อ่า ต่อด้วยซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อน คนแล้วก็สีก็จะดำอย่างนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่ต้มเสร็จเรียบร้อยดับกลิ่นคาวก็เอามาตุ๋นนะคะนี่ จึ๊บ
อ่า
อันนี้คือวิธีการปรุงซอส
น้ำจิ้มพริก
น้ำจิ้มพริกนั่นเอง นี่ดูส่วนผสมข้างในมีพริก มีน้ำตาล
มีกระเทียม
มีกระเทียม มีอะไรอีกแม่
ผักชี
ผักชีนิดนึง อ่ะ เห็นข้างล่าง ผักชีนิดนึง แล้วก็จะเอามาปั่น มีน้ำปลาด้วยนะ อ่า เดี๋ยวจะมาเริ่มปั่นกันแล้ว นี่มาเปิดดู นี่สุกเรียบร้อย ตุ๋นเรียบร้อย เนื้อนี่ เนื้อหมูสามชั้นนี่ชิ้นโตๆเลย แล้วก็คุณแม่มีใส่เห็ดและสับปะรดไปด้วย เพิ่มรสชาติมากยิ่งขึ้น ชิ้นโตน่ากินมาก